มะม่วงดอง สูตรอร่อยสำหรับทำกินทำขายค่ะ ดองแบบโบราณค่ะ ไม่ได้ใส่สี ไม่ได้ใส่สารใดๆค่ะ อร่อย กรอบ นำมาจิ้มกับพริกเกลือ แซ่บ ช่วงนี้มะม่วงออกเยอะมากค่ะ กินไม่ทัน นำมาดองเก็บไว้กินได้นานๆค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะต้มน้ำเกลือก่อน นำเกลือลงคั่ว เพื่อไล่ความชื้นค่ะ ฆ่าเชื้อให้เกลือสุก เพื่อเวลาดองเขาจะไม่เน่าค่ะ คนให้เกลือละลายดีเลยค่ะ ต้มให้น้ำเกลือเดือดสักห้านาที พอเดือดแล้วเราก็ปิดไฟพักไว้ให้เย็นค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็มีมะม่วงแก้วขมิ้น สามกิโลกรัมนะคะ หรือใครจะใช้มะม่วงชนิดอื่นได้ค่ะ จะเป็นมะม่วงแก้ว มะม่วงโชคอนันต์ มะม่วงน้ำดอกไม้ มะม่วงชนิดอื่นๆได้เลยค่ะ ที่มีรสเปรี้ยวค่ะ นำมะม่วงมาใส่ในขวดโหลที่เราเตรียมไว้ค่ะ วางเรียงให้เต็มเลยค่ะ ใครจะใช้เป็นโหลเป็นไหพลาสติกฟู้ดเกรดได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนำน้ำเกลือที่เราต้มไว้เย็นแล้วนะคะ ลงเทให้ท่วม นำน้ำใส่ถุงมัดแล้วก็ใส่แบบนี้ค่ะ ไม่ให้มะม่วงลอยขึ้นมาค่ะ ปิดฝาได้เลยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ แม่บ้านใส่โหลได้ทั้งหมดสองโหลนะคะ ได้แบบนี้เลยค่ะ ตั้งไว้ที่อุณหภูมิห้อง นอกตู้เย็นอย่างน้อยเป็นเวลาหนึ่งเดือน ใช้ระยะเวลานานสักหน่อย อร่อยแน่นอนค่ะ ครบเวลาแล้วค่ะ หนึ่งเดือน ได้มะม่วงแบบนี้ น้ำใสค่ะ ไม่ขุ่นมัว สะอาด แม่บ้านจะลองเปิดดูค่ะ นำถุงน้ำออกได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ที่เราใส่กดไว้ไม่ให้มะม่วงลอย เอาออกเลยค่ะ นี่ หยิบขึ้นมา สวยงามมากๆ มะม่วงสีสวยนะคะ เปลือกเหลืองอ่อนๆ น่ากินมากๆ น้ำลายแตกเลยค่ะ เราทำกินเองค่ะ สะอาดแน่นอน ทุกขั้นตอน ลองมาฝานดูค่ะ อืม สีสวยค่ะ เนื้อดีมาก หั่นเป็นชิ้นๆ น้ำลายแตกอีกรอบ หรือใครจะปอกเปลือกก็ได้ค่ะ ถ้าใครไม่กินเปลือกก็ปอกออกค่ะ นี่ค่ะ มะม่วงแก้วขมิ้นเขาก็จะสีสวยเหลืองธรรมชาติไม่ต้องใส่สี แต่ใครจะใช้มะม่วงอื่นก็ได้เลยค่ะ มะม่วงแก้ว มะม่วงน้ำดอกไม้ มะม่วงโชคอนันต์ได้หมด แบบปอกเปลือกก็น่ากินค่ะ ทำพริกเกลือนิดนึงค่ะ เพิ่มความแซ่บ ใส่น้ำตาล ใส่เกลือ ใส่พริกป่นลงไป แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ อร่อยเลยค่ะ ใครจะใส่ผงนัวก็ได้เลย นี่ค่ะ แบบไม่ปอกเปลือกนะคะ ลองจิ้มดูค่ะ อืม กลืนน้ำลาย อันนี้แบบปอกเปลือกนะคะ แม่บ้านจะชิมเลยค่ะ กรอบอร่อยมากๆ เค็มเปรี้ยวกำลังดี จะทำกินหรือว่าทำขายก็ได้เลยค่ะ ช่วงนี้มะม่วงเยอะมาก ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้าเมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ